ปวดเอาเลย เพิ่นบ่ให้บ่ละ กินผู้เดียวบ่แซ่บพี่น้องเพิ่นเห็นเอื้อยมาเพิ่นก็เลยชวนเอื้อยกินส้มมะม่วงบาดนี้จักมื้อเบิด
เพิ่นก็ กินก็ลางเทื่อก็สองมื้อ ถ้าเพิ่นกินข้าวแซ่บ
แพ็คน้อยนี่นะทำแพ็คใหญ่ได้สละ
แพ็กใหญ่ก็มื้อละกล่อง
มื้อละกล่อง เอาสักแม่นให้น้องจะเลิกเด้อ
โดย ขอบใจ
โดยกับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุคนสุคนเบิดชั่วโมงชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะเป็นทั้งภายในและก็ต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย โดยเอ้ามาพบมาเจอกันนี่เนาะก็ เดินทางลงมาพี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามถามข่าวทั้งน้องอุทัยเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะเป็นจังใดว่าสัตว์เนาะหลังจากที่ว่า ทางลุงกับพ่อตู้ได้เสียไปว่าสัตว์เนาะเพิ่นอยู่แบบใดกินแบบใดว่าสัตว์พี่น้องเอ้ย เพราะว่า FC หลายคู่หลายคนก็ทักถามเข้ามาหลายเนาะอยากให้มาเยี่ยมยามครอบครัวน้องอุทัยเพิ่นแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เนาะหลังจากที่ว่าได้เสียเสาหลักทั้งครอบครัวไปแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ว่าซั่นเนาะกินหยังอยู่แบบใดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ ว้าเตอ ทางน้องอุทัยเฮามาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าได้ถ้วยสั่งเด้น่ะเนาะพี่น้องเนาะ น้องแพนเค้กเฮาว่าซั่น โดนแล้วจักเที่ยวไปบ่ได้ยินคนเอิ้นแพนเค้กนี่เหรอ ได้ยังอีหล่ะนะเบิ่งฮะ เบิ่งเอ้ยเบิ่งนี่ ว้ายังถั่วแจ่ว ทรงสิเพชรแท้พี่น้อง โอ้กับเพชรได้ถั่วแจ่วเนาะอุทัยเนาะ เลยยังบาดนี่ ไปนั่งปินหน้าเขาเจวะนี่ ยังแก้เสือกใช่บ่ลูก เจ้าคือบ่อันเอามีดมาปาดเอาแล้วลูก ผู้ใดมาบัดนี้นะ น้องมี โอ้ยังนะใช่นะ สบายด
โดยสีบายดี
ว้าบ่ได้เห็นแต่เฮิงพากันมาใส่ในโลกมาแต่เพื่อนพวก
โดยมาเอาสำมะโน
มาซัมมโนโอ้ซัมมโนไปเฮ็ดหยังล่ะ
ในบ้านเพิ่นบอกให้ไป ร่วมมื้ออื่นอยู่เดะ ในบ้านอยู่โพนสิม
ในบ้านอยู่พนสิมฮะ
โดย
รวมยังรวมแบบเพิ่นสิตั้งอีหยังใหม่บ่
เพิ่นสิย้ายสำมะโนบ่แม่นใดก็บ่รู้
โอ้เจ้าสิย้ายซัมมโนครัวย้ายไปอยู่พุ่น
บางทีก็ ถามเพิ่นเพิ่นเว้าว่ามีแต่เอาสำมะโนไปรวม ถ้าว่าบ่ไปเพิ่นก็อันนั้น
โอ้ ว่าง่ายก็เจ้าสิย้ายออกแต่นี่แล้วไป เฮ็ดสำมะโนครัวใหม่อยู่บ้านโพนซิม
โดย
ย้ายไปเบิดนี่บ่หรือว่าแนวใด
สองอ้ายน้อง
สองไอ้น้อง
โดย
ทางเขาไม่ตู้เลยซะ
ตัว
โดย
มันจะสิเข้าบ่
โอ้ต้องไปถามเพิ่นก่อน
โดย
โอ้ถามความสมัครใจไม่ตู้ก่อน
โดย
หากแต่อามาและสำมะโนหรือว่ายัง
ไปเอานำแม่เฒ่า
เอามาเอาน้ำไม่เท่าก่อน
ไปเอาสำมะโนแท้ไป
โดย
มัดหยังนะมัดซอไผ
บ่ทางน้องเพิ่นสิเอาอันไม้แสไปแม่นบักม่วง <laughs> จะว่ากลุ่มอยู่เลยนี่บอกไปเอามีดมาปาดก็บ่เอากลุ่มแก่อยู่ <laughs>
โอ้ โดยจ้ะไปก่อนเด้อ
ฮะ
ไปพูดก่อน
โดยอ่ะแล้วมากินส่งม่วงกันได้ซะเด้อ
โดย
โดยสบายดีซะน้องละโดยเอาเพิ่นมาเอาสำมะโนครัวไปเฮ็ดสำมะโนครัวใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยทางน้องเมย์ น้องไม้ นี่ทางนี้เฮาก็เป็นได้ลูกได้แล้ว โอ้เก่งขนาดไว้เฮ้ย บอกให้เอามีดบ่เอา เก่งเก่งเก่ง แล้วแล้ว แม่นก่อนบ่ไปแม่นก่อนบ่แล้วสั่งไปเอานั่นมาก็ได้ปะ ถึงอยู่บ่ล่ะ
ไม่มี
<laughs> มีดีมอยู่บ่ น้องเพิ่นสิแม่นบักม่วง พี่ได้ทางนี้ล่ะกกกนี่มันบ่มักใหญ่บ่ เฮ้ย
ต่อนี้แล่น
ฮะ แม่นได้อยู่บ่บาดนี้เซ็ต หาได้ <laughs> พี่ได้ทางนี้อยู่ไทยมันต่ำนะลูกกกทางนี้นะจะคือแม่นสูงแท้
มันหมากบ่ใหญ่
หมากบ่ใหญ่ เอา สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ฮะ เออ ฟวดเอาเลย เพิ่นบ่ให้บ่ล่ะ
บ่ ถ้าแม่นกินนะคะบ่ได้เอาไป
เฮากินเฮาบ่ได้เอาไปขายเนาะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่เอาหลายก็ยาแล้วล่ะสิกินเบิดอยู่บ่ ใครได้สิกินนำ หึ <laughs> ได้แล้วมั้งพอแล้วบ่หลายก็ยาลูก ระวังเด้
คือได้ยิน
มัน ยังต่อยม่วงเพิ่นสิแล่นมาบ่ ต่อยม่วงเพิ่นสิแล่นมาใส่ เพิ่น
ย้านมันไหล มันนำหาหมี
บ่งัวไผงัว
ว่าคนอยู่แถวทุ่งนา
เฟซบาทนี่โผ เออ สมุนไปแล้วพี่น้องเอ้ย โผเข้าเล่าเลย <laughs> ไปได้แล้วบ่ กัดเอารถเป็นที่ใด ยันยามันกัดปากบ่ เอา กินผู้เดียวบ่แซ่บพี่น้องเพิ่นเห็นเอื้อยมาเพิ่นก็เลยชวนเอื้อยกินส้มมะม่วงบาดนี้ <laughs> สบายดีป้าลุงก่อนลูกบาดนึง โดยสบายดีไปเอามีดบ่บาดนี้ โอ้เอาไปเอาสับไป มาแล้วพี่น้อง <laughs> เยี่ยมเอาปาดบาดนี้ กินส้มก่อนพี่น้องเอ้ย น้องอุทัยกินข้าวเลยลูก
กินแล้ว
นายยังกินมื้อนี้
กิน หมก ไข่มดแดง
หมกไข่มดแดง ได้มาแต่ใส่ไข่มดแดง
น้าบ่าวซื้อมาแต่บ้าน
น้าบ่าวซื้อบ่ อ่ะเบิ่งเอ้ยนี่มากันนะ
อยู่ทางเราน่ะบ่มี
บ่มีบ่แถวป่าแถวนี้ละ
ดับเบิดเลย
ดับบ่ได้เฮ็ดดีได้
แต่กี้
เฮ็ดดีได้ให้มันดับ
แต่กี้ในต้นนี้ มีหลายอยู่
กินต้นม่วงบนเฮานางนี้
แม่น
จะต่อยไปขายบ่ได้จักละ
บ่ ตำรวจเขามาหาเดะตอนน่ะ
ตำรวจเพิ่นเข้ามาหยัง
เขามาหากิน
ตำรวจเพิ่นเข้ามาหาต่อย
แม่น เขามาหากิน
โอ้
ตำรวจหลาย
เพิ่นให้คนต่อยให้บ่หรือว่าเพิ่นมาต่อยเองเพิ่น
ต่อยเอง
ตำรวจเขามาต่อยเอง ต่อยไข่มดแดงนี้
แม่น
เพิ่นก็ว่างงานขนาดเนาะถึงขัดมาหาต่อยไข่มดแดงเมื่อกินเอง <laughs> อยู่กับไผใส่อยู่เฮือนนี่
อยู่กับแม่เฒ่ากับน้อง
อยู่กับแม่เฒ่า เอาน้องลานไปใส่ซะคือสมอยดู
ไปโรงเรียน
ลานไปโรงเรียนบ่
โดย
เบิ่งพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่น กอยแจ้วแล้วก็มะม่วง เรากินเปรี้ยวบ่แซ่บว่าซั่นเห็นเอื้อยมาเพิ่นก็เลยว่ากิน กอยแจ้วกินส้มมะม่วงม่วงซอนั่นล่ะเนาะ
โดย
เบิ่งซีมันก่อนซีมือน้องอุทัย ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ แซ่บอยู่หลาย หวานหลายกินบ่เบิดนะ
เอามาใส่ตู้เย็นตอนแลงมากันเนาะ อาลันก็กิน
กินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
อืม
มะม่วงโซแล้วพี่น้อง ถ้ามันจิจันแถวนี้ก็ห้องหลายแล้วนะติดอยู่บ่ ไปหาติดอยู่บ่
บ่
เป็นได้บ่มีอันนั้นบ่บ่มีตังบ่
บ่มีตัง
บ่มีตังก็เลยบ่ได้ไปหาติด
โดย
เอากินกินบ่นี่ เบิ่งซีมึงเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินส้มมะม่วงน้ำน้องอุทัยเด้อ แซ่บเนาะ แต่มันก็บ่ได้สมอะไรได้นั่นล่ะ
โดย
อืม อืม ไปลอกเปลือกมันผสมบ่ ดีมา <coughs> มาดีมน้องไทยเพิ่นพี่น้องเลย พอมาตั้งแต่ มาส่งมาเอาประตูเสียพุ่นเนาะเอ้ยมาเนาะ
โดย
หลังจากตู้เสียมากินทานกินอย่างแล้วก็บัดเพิ่นเฮ็ดบุญนะบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยสไลด์บ่ได้มา เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเป็นมื้อใดเพราะว่าน้องเพิ่นบ่ได้โทรบอกเนาะ เป็นหยังมื้อนั้นคือบ่โทรบอกเอื้อยแน่ นะ
ห่อข้าวต้มเฮ็ดเวียกหลาย
แบบว่าเลยแบบว่าหลงลืมฉันเนาะนางเนาะลืมมันซั่นซะ
โดย
คนหลายอยู่บ่ล่ะ
หลายอยู่
หลายอยู่บ่อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย
มื้อเฮ็ดบุญนำพ่อเฒ่าน่ะบ่มีคนมางานเพราะว่ามีคนตายนำเดะ
อ๋อ
มีค้อนเพิ่นก็เลยไปเรือนดี
เหมือนว่าเฮ็ดบุญแจกหาประตูนะ
แม่น
น้ำบ้านนี่มีคนเสียนำ
อันนี้ก็เสียสามศพยังบ่ได้มาเก็บ
มื้อนี้นะ
แม่น
เอ้าคือเสียหลายแท้เพิ่นป่วยบ่หรือว่าแนวใด
เสียเมื่อวานนี้สามศพ แม่น
ในบ้านเจ้านี่นะ
มีแต่คนเจ็บคนโซ ผู้เฒ่า
ส่วนหลายคนมีอายุแม่นบ่
โดย
โดยพี่น้อง คือว่าแหละเนาะช่วงนี้มันก็
ลางเทื่อเพิ่นก็เสียอยู่บ้านอื่น เพราะว่าเพิ่นเข้าอันนี้ก็เก็บ
อ๋อ แซ่บพี่น้องไอ้สมมันสมมันใครแล้วกินข้าวเลยเนาะเพราะว่าท่านกินข้าวนี่โอ้ยข้าวปลาน้ำบ่ทันได้พี่น้องเอ้ย <laughs> น้องไทยเป็นข้าว ไข่มุดไว้พี่น้อง ทั้ง ระบาวซื้อมาแมันบ่ แต่เก่าแถวป่าแถวนี้น้องอุทัยสิไปหาอันเก็บล่วงแต่เก่าแล้วก็ปัญหากับตะไคร้มดแดงเนาะล่ะเนาะ
โดย
น้องว่าเดี๋ยวนี้เราบ่มีแล้วว่าซั่น
มันดับ
มันดับแล้ว
ช่วงนั้นก็ไปอยู่มีตำรวจแล้วก็คนหากินนั่นแหละ
คือว่าแล้วเนาะ
มัน
ไทยก็
ตัวน้อยน้อยก็สุเอามันก็เลยดับ แม่มันก็ยังเอาไปนำ
อ๋อ เพิ่นเอาไปขายแล้วเนาะเพิ่นว่าเนาะ
บ่ปล่อย เอาไปเฮ็ดส้มเดะ ดองเฮ็ดส้มไข่มดแดง ดองไว้
ดองไว้ เวลามันบัดมันเบิดเท่ากับ เอาหมูแดงดองนะไปเฮ็ดสมใส่แกงทางแกงนี่ก็ได้
แม่น มันก็ได้ดับ มันบ่มี
โดยพี่น้องเอ้ย ไม่ดอกดอกได้เฮาเลยสนางบ่มีบ่เดี๋ยวนี้
มีก็เบิด ถ้าช่วงใหม่หั้นล่ะ
เออ ปีนี้ได้กินจักเทื่อแล้วแม่ดอกได้ปีนี้
เทื่อเดียว
เทื่อเดียว หาแถวใกล้ได้บ่
แม่น
มันอยู่น้ำใบผักคะเล็กได้บ่นะ
โดย
มันบ่ขมบ่ซะละ
บ่ดะ
ก็มันกินใบผักคะเล็กแล้วมันสิขมได้แต่เก่า
ถ้าแม่นตัวมันแก่มันสิขม ตัวมันสิเบาะมันเป็นแมงกะเบือแล้ว
โดย เป็นได้ตั้งแต่อันประตูเสียไปแล้วเป็นนี่ได้ อันเคยฝันเคยอย่างเห็นประตูอยู่บ่
บ่
ไม่ได้ฝัน แต่ก็เงียบแล้วนางเนาะ
แม่น
เงียบพี่น้องเลย พอดีมี FC เพิ่น เห็นตั้งแต่เอื้อยมาถ่ายคลิปตะกี้เดี๋ยวเพิ่นก็เลยว่า คือว่าไปดินน้องอุทัยแน่เพิ่นว่าสินะเป็นจังไดหลังจากที่ว่า ประตูเสียแล้วเฮ็ดหยังอยู่กินหยังอยู่แบบใดสินะล่ะ อยู่บ่ได้ซะแต่ละมื้ออยู่ไปสิได้ที่บ่
แม่น
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกว่าซะเจ้านะ
ไปก็บ่มีไผอยู่นำแม่เฒ่า
เราเป็นเฒ่าก็มีอายุเนาะ
แม่น
เห็นนะครับว่าน้องอุทัยไปเฮ็ดเวียกก็บ่มีผู้อยู่นำแม่ตู้มันก็คนเฒ่าเนาะจักสิเป็นจังใดนะกับข้าวกับน้ำแม่นบ่
โดย
อืม
ลางเทื่อลงล้างถ้วยก็บ่มีไผอยู่นำน้อง
อืม
ก็ไห้บ่เห็นไผกะ
เพิ่นเป็นหยังจะคือนอนอยู่น้อง
บ่สำบายเจ็บขา
เป็นหยังคะเพิ่น
เพิ่นเป็นไข้มันเป็นโรคขาวเดะ เลือดขาวนะ
อ๋อเป็นเลือดขาว
แม่น เลือดขาวหลาย
อืม
ก็เลยเก็บ
ไปกวดอยู่บ่ อืมเพิ่นว่าไข้เป็นคนเป็นแบบว่าไข้แน่แล้วก็เกมเลือดขาวแน่
ไปกวดเทื่อหนึ่งแล้วเพิ่นเว้าว่าเลือดขาวหลาย
อืม อืมแล้วมีโอกาสเซาอยู่บ่ล่ะ
ก็เซาก็กินยาแหละ กินยาวิตามินแล้วก็ไคแหน่
อืมๆๆๆบ่ได้เติมเลือดเติมหยังบ่
บ่ เพิ่นไห้
ให้ซื่อ
เพิ่นเห็นหมอเพิ่นก็ไห้ เพิ่นบ่ให้สักฮอดยา
อืม
ดูดเลือดก็ยังยาก
แล้วก็ย้านหมอเนาะ อืม อืม
เพิ่นย้านหมอ เอาไปเพิ่นก็ยังบ่อยากเข้าโรงหมอ
อืม
คุมเอา
อืม
ไห้
ในค่ะน้องบ่สบายทั้งแม่ได้โทรมาอยู่บ่
โทรมาอยู่ เพิ่นก็โทรมาเป็นบางช่วง เพิ่นก็บ่สำบาย
ทั้งแม่ก็บ่สบายอีก
โดย
เพิ่นบ่คิดอยากมาบ่ล่ะ
เพิ่นว่าเดือน 5แล้วสิมา
เดือนห้าบ่
โดย
เป็นได้คือว่าแม่อยู่ไทยคือว่าทั้งประเทศไทยคือว่าแผ่นดินไหวหลายแต่ทั้งแม่เจ้าบ่ได้เป็นบ่
บ่ บ่มี
หรือว่า เพิ่นอยู่ไกลเนาะเพิ่นอยู่ไกลที่เกิดเหตุหั้นนะ
โดย
อืมเบิ่งอยู่บ่ข่าวแผ่นดินไหวฮะ
เบิ่ง
<laughs> เป็นจั่งใด <laughs> เป็นตาย้านแฮงแม่นบ่
โดย
<laughs> ถ้าสมมุติว่ามาเกิดอยู่ประเทศลาวจะสิเป็นจั่งใดล่ะ
ย้านแหละ
ย้านแหน่เนาะ ใครแต่ว่ามันไกลบ้านไกลเมืองเฮาแน่แม่นบ่
แม่น เบิ่งข่าวคุมื้อ
เบิ่งข่าวคุมื้อ มีคนบริดน้ำอยู่บ่ซุมื้อนี้
บ่ เงียบจ้ะ บ่มีไผ
เงียบบ่ เหงาอยู่บ่ล่ะ
โดย
เหงาอยู่
ไผก็ลงไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเบิดเดะ
หมู่คู่ก็ไปบ่แล้วเนาะ เจ้าแล้วบ่คืออยากไปบ่ซะ
อยากไปอยู่
อยากไปอยู่
บ่มีไผอยู่นำแม่เฒ่า
ถ้าว่าไปก็ต้องเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังอีกเนาะ
โดย
เป็นได้อายุพอเฮ็ดบัตรได้แต่บ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดได้แล้ว
จักปีได้
18
18โอ้ใหญ่เป็นสาวเลยสะบัด รู้สึกว่าตัวเองใหญ่เป็นสาวอยู่บ่
โดย
<laughs> รู้สึกว่าตัวเองใหญ่เป็นสาวแล้วเป็นจังไดความรู้สึกแบบ อยากอันสร้างครอบครัวหรือว่าอยากไปหาเงินหลายกว่า
อยากไปหาเงิน
อยากไปหาเงินหลายกว่า อยากไปหาเงินหลายกว่าได้เงินมาแหละพอได้ให้แม่เฒ่าซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะ เป็นได้ข้าวเบิดแล้วสะข้าว
ก็ยังก็บ่หลาย
ยังบ่หลาย โอ้เป็นเงินของระบ่าวได้ซื้อบ่
แม่น แล้วก็ย่าเอามาแต่บ้านนำ มื้อ
ยาไฟยาเจ้าฮะ
โดย ย่าของพ่อใหม่เดะ
โอ้เพิ่นเอามาให้กินบ่
เพิ่นฝากลงมา
ผักหลายบ่
ฝากสอบหนึ่ง เพราะว่าไปเอาก็ไปเอาอยู่คิวรถเดะมันไกล
คิวรถสวรรค์นี่
แม่น
ค่าผักก็แพงอีกเป็นบ่
เพิ่นฝากมาเพิ่นจ่ายค่าฝาก40,000
โอ้บัดนี้เฮาไปเอาได้สบัด
บ่ได้เสีย
บ่ได้เสีย ใครอยู่มียาผักมาให้กินเวลาเฮาแบบว่าหาเงินบ่ทันเฮาซื้อบ่ทันสิเนาะก็มียามีหยังผักมาให้ได้พี่น้องเอ้ย บ้านย่าน่ะเฮ็ดนาเนาะ
แม่น
ทำคือสมมุติว่าย่าเจ้าอยากได้เจ้าไปอยู่นำนี่สิได้ซะได้สิได้ไปบ่หรือว่าได้
เราบ่ไปแล้วเราย้านปลิง
เอายันปิงหลายซั่นบ่
แม่น มีปลิงเลาอะ เราก็บ่อยากลงแล้วเราก็
บ้านย่านะ บ้านใดย่าเจ้านะ
เลาอยู่สะคึนเดะ
มันสิขึ้นเอาแถวนั้นมันแบบเป็นบึงเป็นหนองเนาะ
แม่น มันมีปลิง
เพิ่นก็เฮ็ดนาคือกันบ่ล่ะ
แม่น เพิ่นเฮ็ดนา
อ๋อ บ่ว่าเพิ่นอยากให้เจ้าไปอยู่นำพอได้เฮ็ดนาสินะพอได้ข้าวให้ได้ข้าวมากินแบบสินะ
บ่ได้ไปดอกบ่มีไผอยู่พี้
เข้าไปคือสิบ่กล้าลงไร่นาแล้วเนาะเบิ่ง เพิ่นย้านปีงพี่น้อง <laughs> ย้านอยู่บ่เจ้าก็
ย้าน มีเทื่อหนึ่งได้ไปดำนานี่แหละ
อืม
แต่อ้ายจ้อยนั้นเลาผัดปลิงจับ มีตัวเดียวดอกมันบ่มีหลาย จักมันมาแต่ไสแหละ
อืม
เลาเว้าว่าปลิงจับ เราก็แล่นขึ้นคันนาพู้นแหละ
ปิงยังปิงข้าวปิงเสียด
ปลิงขาวตัวใหญ่ใหญ่ส่ำนิ้วโป้งนี่แหละ
โอ
ตัวบักใหญ่มันดูดเลือด
้ จะเคยอยู่เคยเธอถือมันจับอยู่สุวยาน
เคย
เคยเธอหนึ่ง
ไปงมปลาอยู่นาคำนี่แหละ
จะไปงมปลา
ไปหาหน่อไม้แล้วเห็นมันบกในยามแล้งเดือนห้า
อืม เดี๋ยวไปงมติ
เห็นปลาแล้วไปงมนำแม่เฒ่าแล้วไปกับเลาสองคน
เออ
ปิงจับแล้วมันคันๆเจ็บๆแล้วบ่รู้
เออ
แล้วมัน
เฮ็ดได้ซะบัดนี้
หนักๆแล้วมันกินอิ่มเดะ
อืม จนห้องเมื่อฮอดปีงกิน
เหลียว
<laughs> เอาแบบว่า จะไปงมปลาไปงมปลาแล้ววันนี้มันจับขาบ่
มันจับในปลายตีนนี่แหละ
โอ้แต่บ่รู้สึกแมันบ่
บ่
มันกินอิ่มแล้วรู้สึกว่านักขา
มันหนักเดะ
เลยเฮ็ดได้บัดนี้
เหลียวเบิ่งเอาตัวบักใหญ่
เลยเฮ็ดได้มันจึงออกบัดนี้
แม่เฒ่าเลียวออกให้
ซ้ำสีแลนนะเนาะซ้ำสีไห้นะเนาะ
โดย
<laughs> พี่น้องน้องชายเพิ่นถึกปิงดูดปิงจับครั้งแรกแม่นบ่ นางหันก็ย่านเลย
แม่น
อืม
ย้านมัน
บ่เอาบัดเจ้าลงหนองแถวใกล้บ่อนที่ว่าเขาเคยไปสอนเลยเจ้าบ่ย่านบ่
มันบ่มี
บ่มีแม่นบ่ โอ้บกแล้วบ่ตอนนี้นะ
บกแล้ว
บกแล้ว ไปสอนจักเทื่อละปีนี้
ไปเทื่อเดียวสอนสวิง
ไปเทื่อเดียวเอาสวิงสอด ได้อยู่บ่
ได้ก็พอได้กิน
เป็นกุ้งบ่ละ เขาว่าเอาแยงมันต้องมีสองคนแม่นบ่ เอาน้องรันเลยจ้ะบ่ไปนำบ่
เพิ่นไปโรงเรียน เราบ่มีแยงเดะ
บ่มีแยงอันแยงตะกี้ไปใช้ขาดแล้ว
อือ
เออ แยงกี้ขาดแล้วว่าซั่นพี่น้อยเพราะว่าเฮ็ดอีกก็ต้องมันต้องมีสองคนถึงได้เนาะ เข้าไปผู้เดียวก็มีแต่สวิงแข้งเอาเท่านั้น
โดย
<laughs> พี่น้อยแต่เก่าเพิ่นสิไปอัน อย่างเวลาบ่มีแนวอยู่ในกินก็อาศัยไปว่าเฮาไปหนองได้เนาะไปหาแกงแข้งกุ้งแล้วก็สอนกุ้งพี่น้องเอ้ยพอได้มากิน นี่น้องเพิ่นก็บ่กล้าไปปานใดแล้ว เป็นหยังถึงบ่กล้า
มันป่ารกกว่าเก่า
ป้าโหกว่าเก่า อีกอย่างเฮาก็เป็นผู้สาวกว่าเก่าอีก <laughs> ก็บ่กล้าลงน้องอีกแม่นบ่
เพราะว่าแต่กี้อยู่พู้นน่ะมันมีคนเดะ เขาไปเฮ็ดทางอยู่ในนั้น เดี๋ยวนี้บ่มีไผ เงียบ
เป็นบ่มีไผเฮาไปก็บ่ย้านได้แม่นบ่
แม่น
บ่เป็นหยังหลายถ้าบ่มีหมู่ก็บ่ไปเด้อเพราะว่าเฮาก็ย้านอีกอย่างเฮาก็เป็นผู้แสบผู้สาวเนาะ
โดย
เป็นผู้แสบผู้สาวเฮาก็ย้านขู่ย้านคนนั่นแหละมันเว้าบ่ได้ใจคนเฮามองบ่เห็นเนาะ มีแต่ระวังตัวเองเอาไปใส่มาใส่ก็ให้ไปผู้เดียวแล้วล่ะเด้อ
โดย
ว่าเฮาก็ใหญ่แล้วนะมันบ่คือตอนที่เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะ
โดย
อยากน้องก็บ่แม่นผู้ขี้ได้ <laughs> บ่ลอยอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เป็นที่ใดเลยดิบ่มีคนมาดิ่นนำเลยบ่มีคนเอิ้นน้องแพนเค้กบัดนี้นะ น้องแพนเค้กว่าซั่นเห็นแต่ลูกเหิบได้เอิ้นนี่นะ เพิ่นก็อายุ18ปี18ปีเต็มนี่บ่ล่ะ
โดย
คือว่าได้ตอนที่ว่าทีมงานสายบุญมาซอยตอนเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังกับน้องประมาณ16หรือ17นี่แหละเนาะ
โดย
ประมาณนั้นแหละพี่น้องตอนนั้นน้องเพิ่นก็ยังน้อยเด้ เนาะแล้วก็ยังบ่ได้จักอีหยังซำนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นพาไปใส่กระเป๋าไปหาเก็บเล็กเก็บลา เดี๋ยวนี้บ่ไปบอกเก็บเด็กเดี๋ยวนี้เบิดแล้วบ่
มีอยู่
มีอยู่บ่ ได้ไปจะเครือแล้วค่ะได้เพื่อน
บ่
บ่ได้ไปบ่ ทำไปหากะว่าได้อยู่บ่
ได้
ได้อยู่บ่ จังมือพาไปเบิ่งหน่อยเด้อ
โดย
ก็แต่ว่าฮู้จักกับน้องอุทัยยังบ่เคยเห็นในบ่อนเจ้าเก็บเด็กมันเป็นแบบใด คือว่าขึ้นแบบขึ้นกำแพงบ่ล่ะ ตามที่ว่าเอื้อยเห็นคลิปลุงเฮิมตั้งแต่ปีที่ก่อนพุ่นเด้ บืนกำแพง
โดย
ใครบืนบ่ได้ก็ตกกำแพงอ่ะ จังซี่ได้เนาะ คนเฮาบ้านเฮาบ่มีการมีงานพี่น้องเอ้ย
โดย
งานที่น้ำนี่ได้สละบ่ได้ไปบ่ที่ว่าอิหยังอยู่ตลาดโลกนี่
บ่ออกแล้ว
เจ้าเคยไปเทื่อหนึงบ่
แม่นเคยไป
อ๋อเป็นหยังคือออก
พ่อเฒ่าเลาโซเดะ
อ๋อพ่อเฒ่าป่วยแล้วออกมาเบิ่งพ่อเฒ่าสิบ่
แม่นเลาไปบ่ได้
เคยไปเทื่อหนึงอยู่ได้หึงบ่ล่ะได้บ่เดือนหนึง
ได้4 เดือน5 เดือน
โอ้ถือว่าเก่งนะซั่นน่ะ
ได้แล้วแม่ว่า ฮอดมื้อตัดวิกแล้วออกซะเลาว่าเขียนใบลาออก บ่มีไผเดะ บัดเรามาก็ดึกแหน่8 โมงเราเลิก
บัดมาบัด ทางพ่อตู้แม่ตู้ก็ บัดป่วยแน่เนาะมาบัดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้แม่ตู้พ่อตู้พี่น้องเอ้ย
ลางเทื่อเป็นหยังมากลางคืนผัดเราเลิกเวียกดึก
อยากน้องกับผู้เดียว
บ่มีโทรศัพท์โทรหา
บ่มี
บัดปะไว้ให้แม่ผัด เลาผัดโทรบ่เป็นบัดนี้
แล้วดินโทรศัพท์บ่เป็น
แม่น
<laughs> พยายามบอกเราเด้อบัดเด้อ บ่เป็นหยังหลายเนาะมีแต่ว่าสิได้ มื้อนี้เอื้อยก็มาดิดมาเยี่ยมมายามเด้อเพราะว่า
โดย
ตั้งแต่พ่อตู้เสียไปแล้วก็บ่ได้มาหั้นนะมื้อนี้ก็เลยมาดิดนำมื้อนี้ ก็คือเห็นนี่แหละพี่น้องชีวิตน้องก็อยู่แบบ เงียบเงาเนาะบ่มีพ่อตู้ก็เงียบๆเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอานมมาให้น้องก็น้องเจ้ากินนมอยู่บ่
กิน
นมยังเพิ่นกินละ
เพิ่นกินนมเล็กแต่ซอยกับนมส้ม
กินนมเล็กกระชายกับนมหยังก็
นมส้ม
นมส้มแบบ น้ำนมผลไม้นี่ อ๋อ
แม่น
ซื้อมาให้2 แพ็คเพราะว่า น้องเพิ่นยังกินนม แบบจักปีก็ยังกินนมอยู่
ห้า
5 ปีให้แต่กินนมได้กระซอย ถ้าสมมติว่า เมื่อแพ็คหนึ่งแบบนี้นะแพ็คหนึ่งแบบนี้พี่น้องจักมือเบิดนี่
เพิ่นก็ กินก็ลางเทื่อก็สองมื้อถ้าเพิ่นกินข้าวแซ่บ
แพ็คน้อยนี่นะทำแพ็คใหญ่ได้สละ
แพ็กใหญ่ก็มื้อละกล่อง
มือละกล่อง เอาสักนี่ให้น้องจะเลิกเด้อ
โดยขอบใจ
มันนี้ซื้อใหม่2 แพ็คเลยได้พี่น้องเลยนะแพ็คน้อยคือกันเบิดเนาะ ซื้อมาให้น้องเพิ่นเอาเด้อเด้อเด้อ
อืม
เพราะว่าน้องเพิ่นกินนมได้กระซอยว่าซั่น หากว่ากินนมแบบนมผลไม้นี่กินหลายก็ มีดีคือกันเนาะหากแต่ก็คือว่ามันเป็นผลไม้พี่น้องเอ้ย
โดย
ทางที่ดีอยากให้กินนมจืดได้กว่าเนาะ มันเคยกินอยู่บ่นมจืด
นมเพิ่นกินก็นมจืดแหละ ตัวเพิ่นกินตลอด
ตอนนี้5 ปีแล้ว เพิ่นมาอยู่กับเจ้าตอนนั้นจักปีก็
ตอนน่ะ4 ปี
โอ้อยู่กับเจ้าได้ปีหนึ่งเนี่ยเนาะปีหนึ่งปีปลายแล้วเนาะ
โดย โดย
บ่เป็นหยังหลายเฮ็ดได้น้องเฮาเนาะถึงสิลำบากจังไดก็เลี้ยงไปก่อนเด้อ
โดย
บ่มีก็เฮ็ดได้ซะเนาะบ่มีก็จำเป็นได้หา
มา เฮ็ดบุญนำอ้ายแล้วว่าสิเอาเมือแล้วเอาเมือบ่ได้เพิ่นบ่ให้เอาเมือบ่มีบัตรเดะ
โอ้
เกิดอยู่ไทยผัดมาบ่มีบัตร
เพราะ ว่าเพิ่นเกิดอยู่ไทยเนาะ
แม่น
เอาใบแจ้งเกิดเพิ่นได้สละ
มาตั้งเกิดเพิ่นก็ของไทย
ใบแจ้งเกิดหยังก็ของไทย
แม่น
หากเพิ่นมาอยู่พี่ได้ปีปลายแล้วเวลาสิกลับเพิ่นก็ต้องมีหลักฐานอีกอย่างได้เนาะถึงกลับได้เนาะ มันเป็นหยัง
ถ้าไป ฝั่งพู้นน่ะอยู่ไทยเพิ่นบ่เก็บ แต่ว่าอยู่ลาวเราเดะเพิ่นให้เฮ็ด
เออ บ่เป็นหยังหลายเนาะมีก็เฮ็ดได้ซะเนาะเฮาก็
โดย
เบิ่งเพิ่นไปก่อนสามเพิ่นใหญ่เด้อ แต่กี้มีตู้เพิ่นก็ยังลำบากเด้เพิ่นเลี้ยงเจ้า
อยู่พี้แหละบัดแม่มาก็มาอยู่พี้เพิ่นก็บ่สำบาย
แม่ยังสิมาอยู่เด้เนาะ
โดย
โดย บ่เป็นหยังซะเนาะสู้ๆไปแหละ ไปซะมื้อนี้ก็เอื้อมาเยี่ยมมายามเนาะก็กินส้มม่วงกับน้องอุทัยป้าพี่น้อง น้องเพิ่นผ่านดาเวลาตุสิเบิดได้พากันนั่งกินสองคนพี่น้องเอ้ย ถือว่าแซ่บน้องเพิ่นเฮ็ดกับแบบว่าม่วงก็บ่ได้ส้มบ่ได้เนาะ แบบพอดีกินหั้นนะพี่น้องเอ้ย มะม่วงโซ ถ้ามันสุกนี่หวานแน่เนาะอุทัยเนาะ
แม่น
เคยยัดโบกอยู่บ่ล่ะบัดมันสุกเคยเอาข้าวยัดโบกอยู่บ่
เคย
เคยแซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> คิดเห็นตอนยังน้อยเนาะ ป้าสาเอ้ยสิได้กลับไปซะแล้วลูกเด้อได้สู้ๆต่อไปเฮ็ดได้น้องเฮาก็เลี้ยงไปก่อนเด้อสามเพิ่นใหญ่เด้อ
โดย
แบบว่าหาเงินบ่ทันกับนมนี่ก็ซื้อบ่ทันก็เลยเซ็นอยู่บ่เคยเซ็นเพิ่นค่าเพิ่นอยู่บ่
บ่ เพราะว่าเราซื้ออยู่ในมินิมาร์ตเดะ
ซื้อเป็นแก๊สบ่ลูก
แม่น เพราะว่านมตัวเพิ่นกินน่ะนมไทย
โอ
หาบ่ มันบ่มีแถวนอก
้ โอ้ ต้องกินของไทย แก๊สหนึ่งเท่าไหร่ซื้อละ
แก๊สหนึ่งก็40ปลาย 48
ก็ถือว่าบ่ได้แพงไปได้เนาะ โดยไปสักเอื้อจะได้กลับปะสารลูกเด้อเนาะอยู่ดีมีแห้งเด้อล่ะเด้อ โดยสบายดีน้องอุทัยโดย
โดย สบายดี
ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้ก็มาโอบอารมณ์มาดิดน้องอุทัยเพิ่นคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ น้องเพิ่นก็คือเห็นนี่แหละเนาะชีวิตประจำวันก็อยู่ผู้เดียวงมยิ้มพี่น้องเลยสิไปเฮ็ดเวียกก็ไปบ่ได้ค่าไม่ตู้กับน้องชายว่าซั่น เนาะ โดยมีแต่ระบ่าวผู้เดียวได้สิไปทำงานพี่น้องเลยก็อาศัยเงินเดือนระบ่าวเนี่ยที่ว่ามาใช้จ่ายในครอบครัวเนาะโดยอาจจะได้คลิปนี้ไปก่อนพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคน